แม่อี๊ดดวงใจเผยรอยช้ำขนาดใหญ่ช็อกกระดูกหัก3ท่อน ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อยหลังนักแสดงรุ่นใหญ่ แม่อี๊ดดวงใจหทัยการ วัย 71 ปีเกิดอุบัติเหตุจนต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคม 67 แม่อี๊ดเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนว่า ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเกิดอุบัติเหตุหกล้มขณะกำลังตากผ้าบริเวณริมหน้าต่างจังหวะที่ยื่นแขนเอื้อมไปเก็บผ้าตนสวมรองเท้าสลิปเปอร์พื้นบางทำให้ลื่นตกไปทางหน้าต่างซึ่งตนเอาบริเวณแขนขวาตรงหัวไหล่ลงพื้นหน้าถลายวินาทีที่หกล้มตกใจและรู้สึกเวียนหัวลุกไม่ขึ้นต้องนั่งพัก10 นาทีกว่าจะลุกขึ้นและตนสัมผัสได้ว่าไหล่หลุดเพราะแขนผิดรูปตอนที่ล้มตนอยู่บ้านคนเดียวจึงโทรเรียกให้สามีที่อยู่ข้างนอกบ้านมาพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านพอไปถึงคุณหมอกระดูกตรวจแล้วพบว่ากระดูกต้นแขนขวาหัก3ท่อนจึงตัดสินใจผ่าตัดบริเวณไหล่โดยฝังไทเทเนียมยึดกระดูกไว้ตลอดชีวิตการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคุณหมอและไม่น่ามีความกังวลใดๆอาการบริเวณหัวไหล่ดีขึ้นแต่อาจจะยังมีรอยช้ำอยู่หลังจากนี้จะต้องใช้เวลาพักฟื้น1 เดือนหมอให้พักผ่อนงดถ่ายละครไปก่อนเพราะต้องงดการเคลื่อนไหวบริเวณแขนขวาคาดว่า3 เดือนจะกลับมาใช้งานได้ปกติซึ่งไม่ได้มีความกังวลเรื่องสุขภาพเพราะเชื่อว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์ดีมาก ฮ่าฮ่าอีกอย่างการเดินยังสะดวกหลังจากผ่าตัดก็พักฟื้นที่โรงพยาบาล2 วันและกลับมารักษาตัวที่บ้านร่วม9 วันแล้วแม่อีทบอกสามารถทำงานบ้านเองได้และกลับมารับงานในการขายสินค้าได้แล้วแต่ที่กังวลเห็นจะเป็นงานละครที่ต้องปิดกล้องในสิ้นเดือนนี้แต่ต้องพักกองเพราะตนมาเกิดอุบัติเหตุกลัวกองถ่ายลำบากเพราะตนจึงนับวันรอวันที่หายป่วยได้แจ้งทางกองว่าจะกลับไปถ่ายได้ภายในสิ้นเดือนนี้ด้านกองละครก็เข้าใจ จึงอยากให้พักผ่อนรอวันหายดีค่อยกลับมาถ่ายต่อนอกจากนี้แม่อีทยังขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาทั้งจากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆอาจจะเป็นเพราะได้รับแรงใจทุกคนจึงทำให้ตนหายไวขึ้นรู้สึกปลื้มมากโดยแม่อีทยังฝากเตือนการใส่รองเท้าของคนทุกวัยหากรองเท้าหมดประสิทธิภาพอย่าไปเสียดายทิ้งเลยหากใส่แล้วล้มมันไม่คุ้มซึ่งตอนนี้ตนต้องระวังมากๆกับการใส่รองเท้ารวมถึงยังคงกลัวเพราะก่อนหน้านี้ได้มีการทำนายทายทักจากสินแสว่าห้ามไปงานศพเพราะถ้าไปจะเกิดอุบัติเหตุจนต้องผ่าตัดแต่ตนกลับไม่เชื่อจึงไปร่วมงานศพพอ3 วันถัดมาเกิดอุบัติเหตุไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าแต่ต่อจากนี้คงไม่ไปงานศพสักพัก